สวัสดีครับผมยะนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ แซทอี วี Station สาขารังสิตปทุมธานีนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกและก็แบบดัมได้นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของไททันนะฮะถามว่าดัมได้ยังไงนะครับอันนี้ดัมแบบออโต้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกดัมให้ดู นะครับ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ใช้ในการขนอิฐหินปูนทรายนะครับแล้วก็ใช้ในการขนดินต่างๆได้นะฮะก็สะดวกสบายดีนะครับเมื่อท่านบรรทุกสิ่งของเนี่ยนะครับไว้หลังกระบะแล้วเนี่ยท่านก็สามารถยกดัมได้โดยอัตโนมัติ เมื่อท่านดัมลงเสร็จท่านก็ปิดตัวดัมลงมานะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คนสองคนสามคนเพื่อเอาสิ่งของลงนะฮะอันนี้ก็คือช่วยผู้ประกอบการนะครับทำให้ท่านเองเนี่ยทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดัมให้ดูอีกทีหนึ่งนะซึ่งวันนี้เนี่ยตัวไททันรุ่นนี้คือไททัน หนึ่งจุดแปด นะครับมาพร้อมหลังคามาพร้อมตัวโช้คดัมนะฮะ วันนี้เนี่ยขนาดตัวกระบะเนี่ยจะมีความยาวนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัวความกว้างของตัวกระบะเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับของตัวไททัน หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ขนาด สองพัน วัตต์คุณสมบัตินะครับที่เพิ่มเติมก็คือตัวโช้คดัมตัวนี้นะเป็นโช้คไฮดรอลิกนะช่วยท่านในการยกดัมสินค้าได้นะครับวันนี้เนี่ยตัวไททันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบลูกค้านะครับอยู่ที่สมุทรสาครนะก็จะมีมาพร้อมหลังคานะครับแล้วก็ ตัวโช้คในการรับน้ำหนักนะโช้คตัวนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับโช้คเนี่ยจะมี ใช้แหนบนะครับประมาณสิบตัวนะเพื่อใช้ในการรองรับน้ำหนักนะในเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์รับประกันสามปีแบตเตอรี่เนี่ยของเราเนี่ยตัวนี้เราใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ เป็นแบตตัวนี้เลยกล่องสแตนเลสนะครับของ แซทอี วี ของเราเองนะครับเป็นขนาดหกสิบโวลต์สี่สิบห้าแอมป์อาวร์นะครับ อ่าโอเค นะเราลองมาดูคันต่อไปครับไททัน หนึ่งจุดหก นะฮะคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วเช่นกันนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัวดัมแบบ อัตโนมือนะครับอ่าก็เป็นการยกขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเป็นโช้คไฮดรอลิกนะเป็นการยกขึ้นแบบนี้นะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นชนิดลิเธียมนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยตัวกระบะของ หนึ่งจุดหก เนี่ยจะมีขนาดกระบะเนี่ยกว้างหนึ่งเมตรสิบเซนความยาวหนึ่งเมตรหกสิบนะมอเตอร์เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับตามที่ทางผู้ผลิตเป็นคนแจ้งมานะครับตัวไททัน หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ขนาด สองพัน วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการกำลังในการขับขี่กำลังในการบรรทุกนะอ่าแล้วเราลองมาดูครับ ตัวนี้ ไททัน หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม คืออะไร ก็คือเป็นรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกขนาดเล็กนะซึ่งวันนี้เนี่ยทางร้าน แซทอีวี นะครับได้นำมาสองสีด้วยกันนะก็คือเป็นสีแดงกับสีเทาดำนะตัวนี้เนี่ยเราใส่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตให้นะครับเป็นขนาด หกสิบ โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์อาวตัวนี้เนี่ยเราก็ให้เป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมเช่นกันนะเป็นขนาด หกสิบ โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ตัวแบตเตอรี่รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้ารับประกัน สาม ปีนะครับถามว่า หนึ่งจุดสาม คืออะไร หนึ่งจุดสาม ก็คือขนาดความยาวของกระบะเนี่ยหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการบรรทุกนะฮะในน้ำหนักที่ประมาณสัก สี่ร้อย กิโลกรัมเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ตัวกระบะก็ถือว่าเอ่อไม่ได้บางจนเกินไปนะครับแล้วก็ใช้ในการบรรทุกแบบเบาๆใช้งานเบาๆไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับแหนบก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแหนบ สปริงนะครับจะเป็นห้าชั้นนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้าชั้นนะครับแล้วก็มีโช้คหลังสองตัวนะครับใช้ support ในเรื่องของของแรงกระแทกในระหว่างบรรทุกนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาด ไททัน หนึ่งจุดสาม จะมีด้วยกันสองรุ่นสีแดงกับสีเทาสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้เราเปิดราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวไททัน หนึ่งจุดสาม นะถามว่าราคาดีมากเลยแล้วท่านได้แบตเตอรี่ลิเธียมด้วยนะนะโดยทั่วๆไปเนี่ยราคาเนี้ยถ้าจะได้แบตตะกั่วผมกล้ารับประกันเลยแล้วก็ท่านใช้ในการบรรทุกแบบน้ำหนักไม่ต้องเยอะเบาๆนะครับก็สามารถใช้ในการบรรทุกได้เลยวันนี้ผมก็ขอนำเสนอรถไททันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ